กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ไหว้พระประธานนมัสการพระนอนขอพรพระยืนสักการะพ่อท่านช่วย
เขาเมารถบัสช่วย
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนักบุญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่าง ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ที่วัดถ้ำเขาพระหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเพื่อนำปัจจัยสมทบการจัดสร้างพระอุโบสถที่ยังไม่แล้วเสร็จ
กฐินสามัคคี
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีสมโภชองค์กฐินวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกาองค์กฐินถึงพร้อมกันบริเวณวัด สิบเอ็ดนาฬิการ่วมถวายภัตตาหารเพล สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฟังการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมถวายผ้ากฐินพร้อมปัจจัยบริวารกฐินโดยพร้อมเพรียงกัน
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บ
ประธานฝ่ายบรรพชิตโดยพระครูวุฒิธรรมนิเทศวัดใหม่ทุ่งคาเจ้าคณะอำเภอรัตภูมิพระอธิการประทินชยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาพระ
นี้เราสอง
เจ้าภาพจัดองค์กฐินโดยคุณมิ่งมิตรคุณมลิพันธ์สถิตวงศ์และครอบครัวจากกรุงเทพคุณธนศักดิ์ปรมะเจริญโรจน์และครอบครัวจากกรุงเทพคุณสมจิตรัตโนและครอบครัว
ที่จะทำบุญ ต่อ
ประธานคณะกรรมการฝ่ายฆราวาสโดยนายเดชอิศขาวทองหรือนายกชายรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดสงขลาร่วมกับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันตำบลเขาพระคณะกรรมการวัดและพุทธบริษัทชาวบ้านตำบลเขาพระร่วมเป็นเจ้าภาพ
ที่บวชเป็นพระ จะ
อย่าลืมทอดกฐินปีนี้ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ตุลาคม ขอเชิญมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นมงคลชีวิตได้ที่วัดถ้ำเขาพระหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ฤดูทำบุญละหมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยคือทอดกฐินและทอดผ้าป่าพี่ป้านา ศรัทธาเลื่อมใส ผมเป็นเจ้าภาพมารับจัดเนื้อกฐินรวบรวมทรัพย์สินผลหมากรากไม้ตั้งใจไว้ว่าจะไปทอดที่วัดในต่างเนื้อจังหวัดที่กันดารยากไร จึงขอกราบเท้าเอาบุญมาให้ตามแต่ผู้ใด มีใจ ศรัทธาคนละเฟืองสลึงจะได้ถึงเนื้อสวรรค์จะได้สุขสันต์พ้นภัยปรีชา